สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ วันนี้ก็จะสั้นสั้นมากๆนะครับ พูดถึงเรื่องชิปมีคนถามมา แล้วก็มันมีอยู่ให้เลือก 3 ช่องทางนะ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือต้องเลเวล 60 นะครับ ถึงจะเข้าได้ ก็แน่นะ เพราะว่าชิปเนี่ยมันต้องใช้สำหรับปลด limit level เรือเลเวล100นะครับไป 105 แล้วก็ 105เนี่ยไป 110 ซึ่งจะมีอัตราการใช้ก็คือถ้าเป็น super rare นะครับเลเวล110 ไป 105 เนี่ยใช้ทั้งหมด 200 ชิป กับเงินอีกนิดนึง แล้วก็เลเวล105 ไปเลเวล110เนี่ยใช้เงินอีกนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ทั้งหมด 400 ชิปนะครับ ก็คือเรือลำหนึ่งต้องใช้ 600 ชิป ซึ่งต่อวันเนี่ยเราสามารถหาได้จาก Daily Mission เนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่ 50 นะครับ 3 ครั้งก็คือ 150 แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่พี่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ถ้าเราเก็บ 3 ดาวของแต่ละด่าน ใครเก็บเอาไว้ตุนเอาไว้แต่ด่านต้นๆนี่สบายเลยนะ พี่ไม่ใช่นะครับ พี่ทำ3ดาวถึงด่าน 10 11 เรียบร้อยหมดแล้วนะ เออไม่ใช่ดิ 11 เพิ่งมา แล้วพี่จะได้ก็ได้จาก chapter 11 แล้วก็ด่าน hard 7นี่แหละ <laughs> ก็นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่ง แล้วก็ตัว Daily Mission เนี่ยอันนี้พาให้ดูมีอยู่ 2 อันนะที่รู้สึกว่า เออโอเคอะทำได้ง่ายนะครับ ก็คืออย่างแรกที่พี่เคยแนะนำไปแล้วก็คือเรื่องเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ อันแรกก็ใช้เรือบรรทุกเครื่องบินที่ถือว่า damage จัดจ้านอย่าง Enterprise ไปจัดการนะครับ ถ้าช้าไปหน่อยนึงนี่ก็คือได้ชิปน้อยลงนะครับ แต่อีกอันนึงเนี่ย อันตอร์ปิโดเนี่ยมีคนแนะนำมาพี่ก็ลองเล่นดู เฮ้ย อันนี้ง่ายจริง อันนี้ง่ายจริงก็ใช้สูตรที่เป็นทีมตอร์ปิโดที่แรงที่สุดนะครับ อย่างอายานามิกับจินสืออย่างที่พี่โชว์อยู่เป็นอายานามิกับจินสือจริงๆมีอีกหลายลำนะครับที่เสริม skill ตอร์ปิโดอ่ะแต่ว่าเอาไว้อีกคลิปหนึ่งพี่จะแนะนำกันวันนี้มาสั้นๆจริงๆนะครับ ก็ลองดูไหมลองดูนะครับว่าด่านของตอร์ปิโดเนี่ย เริ่มมาเนี่ยบอสจะเกิดเลย ไม่เหมือนกับของแบบอื่นนะครับ ไอ้ที่พี่ไม่แนะนำที่สุดก็คือไอ้ที่เป็นด้วยกระสุนกระสุนปืนนี่ยากสุดแล้วช้าด้วยนะครับ ก็ดูอย่างตอร์ปิโดเนี่ยสตาร์ทมาเนี่ยบอสจะเกิดเลย แล้วก็บอสเนี่ยมันจะมีจังหวะอยู่นะครับที่มันจะมาหยุดอยู่เฉยๆ ให้เราปล่อยตอร์ปิโดยัดหน้าสบายๆนะครับ ก็กะจังหวะดีๆ เตรียมตอร์ปิโดให้พร้อม พอบอสมาหยุดปุ๊บ ถึงตรงนั้นแล้วก็รัวตอร์ปิโดใส่หน้า <laughs> ง่ายมาก ปุ้ม ดูคลิปพี่ก็ได้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ตัวของเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ก็พี่ว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดเหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วพี่ว่าชัวร์สุดอะตอร์ปิโดชัวร์สุดถ้าไม่ได้นะ กดออกเข้าใหม่ง่ายกว่านะครับ พี่ว่าตอนช่วงเนี่ยชิปสำคัญนะ แต่หลังๆนี่ช่างมันเถอะนะครับ แต่คือตอนนี้ขอก่อน มีคนถามมาว่าหา Chips ยังไงนี่ไงมาแล้ว <laughs> วันนี้จะเป็นสั้นๆนะครับ ก็สั้นจริงๆ ก็ลองดูแล้วกัน พี่ลองเล่น2แบบ ก็คือแบบแรกก็รีบเลย ก็เร็วเลย แต่มีแบบที่เหมือนไม่ติด critical มั้ง มันก็จะต้องรออีกจังหวะหนึ่งรออีกรอบหนึ่งก็ได้อยู่นะครับ ก็ยังได้ 50 ชิ้นอยู่นะครับ ก็ตามนั้น ก็จริงๆก็ทำอยู่อีกคลิปหนึ่งไว้อยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมันจะดึกไป เดี๋ยวจะไม่ได้ลงนะครับหรือลงดึกไปเดี๋ยวน้องก็ว่าพี่อีกเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลงตอนกลางวันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็นสั้นๆจริงเรื่องของ Chips นะครับ เอาละ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
言葉終わるならいざ。